ครองราชสมบัติอยู่ตี้กรุงปาราณสี มีป้อจายช่างปั้นหม้ออยู่ตระกูลนึ่ง มีลูกบ่าวอยู่นึ่งคน ลูกสาวอยู่นึ่งคน หาเลี้ยงครอบครัวด้วยก๋านปั้นหม้อขาย ครั้งนั้นพญาเจ้าเมืองมีนามว่า กรกันทะ อยู่ในแคว้นกลิงคะ พญาเจ้าเมืองเสด็จไปตี้สวนอุทยานทอดพระเนตรหันต้นบะม่วง แล้วก็เก็บบะม่วงมาปุกนึ่ง คือพระองค์เนี่ยเสด็จประพาสสวนอุทยานบนคอจ๊าง นั่งอยู่บนคอจ๊าง แล้วก็ไปหันใส่บะม่วง แล้วพระองค์ก็เอามา บะม่วงมาเสวย บางส่วนก็แบ่งหื้ออามาตย์ได้กิ๋นพ่อง สมัยก่อนเวลาพญาเจ้าเมืองพระองค์เสด็จเก็บบะม่วงแล้ว เป๋นอันว่าหน่วยบะม่วงต้นนั้นน่ะ ผู้ใดก็สามารถเก็บกิ๋นได้ ต้องหื้อพญาเจ้าเมืองได้เสวยก่อน คือพญาเจ้าเมืองแหกก่อนนะ นะ ถ้าพญาเจ้าเมืองบ่มาเก็บเสวยก็คนอื่นบ่ได้กิ๋นเตื้อ พญาเจ้าเมืองต้องมาเก็บก่อนนะ คนตังหลายก็เข้ามาเก็บบะม่วง เก็บบ่เก็บบ่ได้ บางคนก็ขึ้นไปหักกิ่ง บางคนก็ไปสายต้นสายกิ่งหัก เอาไม้ซ้าวเข้าฟาด เอาธนูยิง โอ้ กิ่งหักหมดนะ เอาหน่วยดิบก็บ่เหลือ หน่วยน้อยก็บ่เหลือ ตกเมื่อแลงมา พญาเจ้าเมืองก็เสด็จไป จะไปทอดพระเนตรผ่อต้นบะม่วง โอ้ บ่ากองหัน ก็ตกใจ๋ โอ้ ความพินาศของต้นบะม่วง ทรงตกพระทัย ตกใจ๋ กึ๊ดว่า เออ แต่เจ๊าเฮายังหันต้นบะม่วงยังหน่วยเต็มอยู่ แต่บ่าเดี่ยวนี้เนี่ยบ่มีหน่วยแล้ว กิ่งกาหยังกาหักหมด ใบเหี่ยฟื้น เนี่ย ส่วนแหมซีกนึ่งเนี่ย งามเหมือนดอยเขียว เพราะว่าบ่มีหน่วย บะม่วงนี่ย่อยยับเมื่อหน่วยออกมา ก๋านบรรพชาก็เหมือนกับต้นบะม่วงตี้บ่มีหน่วย เมื่อกึ๊ดอย่างอั้น พญาเจ้าเมืองก็หันไตรลักษณ์ เจริญวิปัสสนานึกเถิงว่าพระองค์ทรงทำลายกระท่อมท้องของมารดา ทรงปฏิสนธิเฮาตัดขาดแล้ว ส้วมแหล่งอุจจาระคือสังสารวัฏเฮาล้างแล้ว ทะเลน้ำต๋าเฮาก็วิดหื้อแห้งแล้ว ข่างออกแห้งหมดแล้ว ก๋ำแปงกระดูกก็พังแล้ว ขณะนั้นพระองค์ก็ทรงยกมือลูบศีรษะ เพศคฤหัสถ์ก็อันตรธานไป เพศสมณะก็ปรากฏขึ้นมา สมณะบริขารตึงจีวรมีดโกนเข็ม สายประคตพร้อมกับกรองน้ำ ครบแปดอย่างเป๋นบริขารภิกษุ ก็มาอยู่ตี้พระวรกายพระองค์ทันที พระองค์ก็ไปประทับอยู่ตี้อากาศ หื้อโอวาทแก่คนตังหลาย แล้วก็เสด็จเข้าป่าหิมพานต์ ฝ่ายพญาเจ้าเมืองจื้อว่า นักขทิ ในเมืองตักกศิลาแคว้นคันธละ ทรงประทับบนปราสาททอดพระเนตรหันแม่ญิงงามคนนึ่ง มือแต่ละข้างใส่ก๋ำไลข้างละอัน นั่งบดยาอยู่ พญาเจ้าเมืองกึ๊ดว่าก๋ำไลนั้นแยกกั๋นอยู่ ก็บ่กระทบกั๋น จะบ่มีเสียงดัง แต่ถ้าเอาก๋ำไลนั้นมารวมกั๋น ขณะตี้นางก่ำลังบดยา ก๋ำไลก็มากระทบกั๋น จะเกิดเสียงดัง สัตว์ตังหลายก็เหมือนกั๋น แต่ละคนแต่ละคนบ่มีเรื่องกระทบกระทั่งกั๋น ก็บ่มีเสียง บ่มีหยัง แต่เมื่อเริ่มมีคนนักขึ้น ก็ต้องมีเรื่องกระทบกระทั่งกั๋น ทำหื้อทะเลาะกั๋น มีเรื่องกั๋น พญาเจ้าเมืองกึ๊ดเรื่องนี้อยู่สักกำ ก๋ำหนดไตรลักษณ์ เจริญวิปัสสนา ยังเป๋นปัจเจกโพธิญาณหื้อเกิดขึ้น ทรงเข้าป่าหิมพานต์ออกบวชทันที ท่านผู้ฟังญาติโยม แล้วตี้เมืองมิถิลานคร มีพญาเจ้าเมืองจื้อนิมิราช ทรงประทับยืนทอดพระเนตรตี้อุทยาน มีเหยี่ยวตั๋วนึ่ง กาบจิ๊นมา กาบมาจากตลาดบินผ่านอุทยาน นกตังหลายก็ปากั๋นบินล้อมเหยี่ยวตั๋วนั้น ใจ๊ปากจิกตี๋กั๋น แย่งกั๋นกิ๋นเนื้อ กิ๋นชิ้นเนื้อนั่น มันก็ทนบ่ไหวนะ พญาเหยี่ยวนี่ทนบ่ไหว ก็ละทิ้งก้อนเนื้อนั่นเสีย นกแฮ้งก็กาบเอาก้อนเนื้อหื้อเหยี่ยว ตี้เหยี่ยวกาบมาน่ะ เอาไปกิ๋นสบาย บ่โดนทำร้าย แต่แฮ้งตี้ได้ชิงเนื้อไป กลับโดนหมู่นกตังหลายทำร้ายแตน พญาเจ้าเมืองก็กึ๊ดว่า เออ นกตี้กาบเนื้อก็จะเป๋นตุ๊กข์ ส่วนนกตี้ทิ้งก้อนเนื้อก็จะมีความสุข กามคุณคือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเหล่านี้ผู้ใดยึดถือผู้นั้นเป็นตุ๊กข์ ผู้ละกามถึงจะมีสุข ตัวเฮาเองเป็นพญาเจ้าเมือง มีแม่ยิงเป็นร้อยเป็นปัน เฮาควรจะละกามคุณทั้งหลาย เหมือนเหยี่ยวที่ละทิ้งก้อนเนื้อ กึดอย่างอั้นกำหนดแต่ลักขึ้นมาเจริญวิปัสสนา เข้าป่าหิมพานต์ไปบวชแถม แล้วก็ที่แคว้นอุตรปัญจละ ในกบิลนคร ก็มีพญาเจ้าเมืองชื่อว่า ทุมะมุขะ ตอนเช้าพระองค์ก็เสด็จไปที่สวนอุทยานทอดพระเนตรหันงัวหลุดออกจากคอก แล้วก็ติดตามงัวตัวเมียไปด้วยความหึงหวง งัวตัวผู้นั่นก็ไปขวิดงัวตัวอื่น ที่เข้ามาทำทีทำท่ามาหางัวตัวเมีย ขวิดทำให้งัวตัวอื่นตายทันที พญาเจ้าเมืองเกิดว่าสัตว์ทั้งหลายล้วนแล้วแต่ตกอยู่ในอำนาจของกิเลสครอบงำ เพราะกิเลสทำให้เกิดความพินาศ เฮาควรจะละกิเลสทรงกำหนดไตรลักษณ์ เจริญวิปัสสนา เสด็จออกบวชเข้าป่าหิมพานต์ไปแถม วันหนึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าถึงสี่ ได้กำหนดจะ มาเมืองปาราณสีทรงเหาะมาถึงหมู่บ้านของช่างปั้นหม้อ บิณฑบาตมาถึงหน้าบ้านของช่างปั้นหม้อ คนปั้นหม้อหันใส่พระปัจเจกพุทธเจ้าก็เกิดศรัทธาเลื่อมใสก็เลยนิมนต์ถึงสี่ตนเนี่ยมาฉันที่บ้าน เขาถามสาเหตุที่พระถึงสี่ตนนี่มาบวชเป็นอย่างไร ท่านถึงสี่ก็บอกเรื่องราวของตัวเองที่มาบวชให้เขาฟัง ว่าจื่ออันยังอยู่ที่ไหนอยู่แคว้นใดเล่าเรื่องราวต่างๆอย่างละเอียด คนปั้นหม้อนี่ก็เกิดความเลื่อมใส อยากจะบวชเพื่อแสวงหาทางสงบให้กับชีวิต ตกแมลงภรรยา กลับจากการได้ไปก้าไปขายส่งของปิกมา ช่างปั้นหม้อนี่ก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ภรรยาฟังว่า พระปัจเจกพุทธเจ้า ท่านมาฉันอาหารที่บ้านเฮา มีความสง่างามด้วยคุณธรรม ฉันอยากจะไปบวชละโลก จะไปบวชโดยเปิ้นเสียที ภรรยาได้ฟังกำสามีแล้วก็อู้ขึ้นว่าเวลานี้เต้าอั้น เวลาอื่นนอกจากนี้บ่มีเลย ภายหลังคงบ่มีผู้พร่ำสอนฉัน ข้าแด่ท่านผู้มีโจก ฉันเอง ก็จะพ้นจาก มือป้อจายไปคนเดียว เหมือนนางนกที่พ้นจาก กรงขัง เมื่อป้อจายฟังอย่างอั้นภรรยาตัวเองอู้อย่างอั้นก็นิ่ง ส่วนนางจะหนีไปบวชก่อน ก็เลย ออกอุบายให้สามีไปดูลูกก่อน นางจะไปที่ต้าน้ำ นางก็ทำทีทำท่ากำหม้อน้ำไปที่ต้าน้ำแล้วก็หนีเข้าป่าไป ตกแมลงมาสามีบหันภรรยาก็ฮู้ว่านางคงหนีไปบวชแล้วเขาก็เลยเลี้ยงดูลูกจนเติบใหญ่ เขาคิดว่าลูกๆเมื่อดูแลตัวเองได้แล้ว ก็เลยออกบวชบำเพ็ญกุศลอยู่ในป่าหิมพานต์นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เรื่องนี้ก็ได้คติสอนใจว่าคนที่ละกิเลสได้ จะทำให้พบชีวิตมีความสุขผู้ดับกิเลสได้แล้ว ย่อมอยู่เป็นสุขทุกเมื่อ ต่อไปเรื่องที่422พระเจ้า500 ชาติ เรื่องที่422เรื่องพระราชากับลิงชั่ว เรื่องราวเป็นอย่างใดก็ลองฟังดังต่อไปนี้ในอดีตกาลพระเจ้าพรหมทัต พระองค์เสวยราชสมบัติอยู่ที่เมืองปาราณสี โพธิสัตว์เจ้าของเฮาเกิดในตระกูลพราหมณ์อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในแคว้นกาสี สมัยนั้นมีบ่อน้ำลึกบ่อหนึ่งอยู่ถนนใหญ่ สัตว์ทั้งหลายบ่สามารถลงไปดื่มได้ คนใจบุญตัดกระบอกใส่น้ำแล้วก็เอาไว้ลาง ให้สัตว์ได้ดื่มกิน ต่อมาถนนสายนั้น ขาดผู้เดินทางสัญจรไปมา สัตว์ทั้งหลายก็ บ่ได้ดื่มน้ำลิงตัวหนึ่งกระหายน้ำจัดเที่ยวหาน้ำกินในที่หั้น โพธิสัตว์เจ้าเดินทางไปถึงที่หั้นโดยกิจธุระอย่างหนึ่งหันลิงตัวนั้นก็ทราบว่าลิงตัวนี้หิวน้ำ แล้วก็ไล่ได้ตักน้ำใส่รางน้ำให้มันดื่ม เสร็จแล้วก็กึดจะพักผ่อนอยู่ที่พื้นเกาไม้ ส่วนลิงเมื่อได้ดื่มน้ำเสร็จ ก็ ทำหน้าทำตาล็อกเล็กหลอกล่อโพธิสัตว์ โพธิสัตว์เจ้าหันกิริยาของลิงแล้วก็บอกว่า ข้าก็หื้อน้ำเองดื่ม เมื่อเองหายหิวน้ำตอนนี้เองก็มาทำหน้าทำตาล็อกเล็กใส่ข้า หน้าอนาถใจแต๊ ตี้ข้าจ้วยเหลือสัตว์ชั่วบ่มีประโยชน์อะหยังเลย ลิงเมื่อได้ยินอย่างอั้นแล้วก็บอกว่า ท่านอย่าสำคัญว่าเพียงแต่ท่านหื้อน้ำเฮาแล้วจะเสร็จสิ้น บัดนี้เฮาจักถ่ายรดใส่หัวท่านเสียก่อนถึงจะไป โพธิสัตว์เจ้าได้ยินอย่างอั้น เกียมตี้จะลุกไป ขณะนั้นลิงก็กระโดดไปจับกิ่งไม้ คล้ายตี้จะห้อยโหน ถ่ายอุจจาระรดใส่หัวโพธิสัตว์เจ้าเข้าไปทันทีแล้วหนีเข้าป่า โพธิสัตว์เจ้ารีบอาบน้ำชำระร่างกายแล้วกลับบ้าน ก็มานึกถึงพฤติกรรมของลิงตั๋วนี้ แล้วก็มาสลดใจ๋ เรื่องนี้ก็จบไป ได้คติสอนใจ๋ว่า คนบ่ดี ถึงจะทำดีตวยอย่างใดก็บ่เกิดประโยชน์ นั่น เอ้า ต่อไป เรื่องตี้ 423 423 เรื่องเจ้าอาวาสอิจฉา เจ้าอาวาสริษยา เรื่องราวเป๋นอย่างใดก็ลองฟังดังต่อไปนี้ ในสมัยอดีตยังมีพระรูปนึ่ง กัสสปะเป๋นเจ้าอาวาสตี้มีศีล หมั่นบำเพ็งภาวนาวิปัสสนา อาศัยอยู่ข้างบ้านป้อก๊าคนนึ่ง เจ๊าวันนึ่งพระอรหันต์เดินทางผ่านมาเถิงบ้านป้อก๊า ป้อก๊าหันเข้าใส่ก็เลื่อมใส ก็เลยนิมนต์หื้อมาฉันอาหาร แล้วหื้อท่านพักตี้วิหารใก้ๆ บ้านป้อก๊า ป้อก๊าก็ได้โอกาสฟังธรรม ฟังธรรมได้สักกำ ตกมาแลงก็ถือถาดของหอม ข้าวตอกดอกไม้ เปื้อจะเอาสักการะฟังธรรมจ๋นค่ำ ทำหื้อเจ้าอาวาสนี้เกิดความอิจฉา กึ๊ดอุบายตี้จะหื้ออรหันต์ออกไปอยู่ตี้อื่น เมื่อเจ๊าวันนั้นเมื่อจะออกบิณฑบาต เขาก็ตี๋ระฆังด้วยก๋านเอาเล็บไปเคาะระฆัง แป๊ก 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 เปื้อบ่หื้อพระอาคันตุกะได้ยิน แล้วเปื้อตี้ว่าจะได้บ่ต้องไปออกบ้านไปหาป้อก๊า ป้อก๊าก็สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมพระอรหันต์บ่ได้มาวันนี้ ก็เลยถามเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสเป๋นใด พระตี้มาอยู่ใหม่นั่นน่ะ เป๋นใดเปิ้นบ่มาฉัน เปิ้นบ่มาบิณฑบาต เจ้าอาวาสได้โอกาสก็ใส่ร้ายทันทีว่า ตี๋ระฆังแล้วยังใดก็บ่ลุก ถ้าจะหลับอยู่หั้นน่ะ ขี้คร้าน ก็ตี๋ระฆังเอาเล็บไปเคาะแคลกแคลก ใผจะไปได้ยิน ฝ่ายพระอรหันต์ออกบิณฑบาตตี้อื่น เจ้าอาวาสก็เข้าไปฉันอาหารในบ้านป้อก๊า ป้อก๊าก็กั๋วพระอรหันต์บ่ได้ฉัน ก็เลยฝากข้าวไปหื้อ ฝากเจ้าอาวาสผู้ตี้อิจฉาเนี่ย แต่ต้านก็บ่อยากหื้อ ระหว่างตางก็หันนาก่ำลังลุกไหม้อยู่ เขาก็ก่ำลังเผาตอเฟืองเนาะ ก็เอาไม้ขุด ขุด ขุด ถอกข้าวตึงหมดลงในหั้น แล้วก็ถม เจ้าอาวาสปิ๊กมาตี้วิหารบ่ปบพระอรหันต์เสียแล้ว ก็ฮู้ว่า เออ อันนี้เฮาทำบาปทำกรรมบ่สมกับก๋านเป๋นพระเลย ฮู้สึกเสียใจ๋กับสิ่งตี้ตั๋วเองได้ทำไป ทันใดนั้นก็กึ๊ดนักก็ตรอมใจ๋ต๋าย เกิดไปเป๋นเปรต ต้องตุ๊กข์ทรมานอยู่หลายแสนปี๋ เศษของกรรมก็ทำหื้อไปเกิดเป๋นยักษ์แถม 500 จาติ บ่เกยได้กิ๋นอะหยังอิ่มเลย จ๋นเถิงวันจะต๋ายเนี่ย เถิงจะได้กิ๋น เกิดเป๋นหมาแถม 500 จาติ เถิงจะหมดเสี้ยงเวรกรรม คติสอนใจ๋เรื่องนี้ ก๋านทำร้ายผู้บริสุทธิ์นั้นมีบาปหนา ต่อไปเรื่องตี้ 424 เอาตึก 424 นี้ก่อนเนาะ พระเจ้า 500 จาติ เรื่องตี้ 424 เนอะ ศรัทธา ก็เอาตึกเรื่องนี้ก่อน เรื่องตี้ 424 นี้ก่อน เอา เรื่องตี้ 424 มีจื้อเรื่องว่า แม่ยายหูตึง จื้อชาดกว่า ณกันตกะชาดก แม่ยายหูตึง เรื่องราวเป๋นอย่างใดก็ลองฟังดังต่อไปนี้ โพธิสัตว์เจ้าของเฮาเกิดในตระกูลเศรษฐี เมื่อเจริญวัยใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ได้รับตำแหน่งเศรษฐีแตนป้อ วันนึ่งเศรษฐีออกจากบ้านไปทำกิจธุระ ครั้งนั้นแม่ยายคิดจะไปเยี่ยมลูกสาว แม่ยายคนนั้นเป๋นคนตี้ค่อนข้างหูตึง ก็คือบ่ค่อยได้ยินถี่ ฟังอะหยังก็ผิดเพี้ยน ฟังลูกสาวเล่าว่าเศรษฐีไปธุระนอกบ้าน ก็ฟังผิดว่าลูกเศรษฐีไปบวช เมื่อเดินทางเศรษฐี ก๋านเดินทางก็สวนทางกับป้อจายคนนั้น ป้อจายคนนั้นก็ได้บอก บอกว่าในบ้านของท่านเนี่ยเกิดก๋านร้องไห้คร่ำครวญยกใหญ่ เพราะกึ๊ดว่าท่านออกบวชแล้ว ท่านเศรษฐีได้ยินอย่างอั้นกึ๊ดว่าสิ่งดีๆ ตี้เกิดขึ้นแล้วบ่ควรจะหื้อหายไป ก็เลยกลับไปเข้าเฝ้าพระราชาทูลถามว่า ข้าแด่พระองค์ ทั้งๆ ตี้ข้าพระองค์บ่ได้ไปบวชเลย คนในบ้านปากั๋นคร่ำครวญกึ๊ดว่าบวชแล้ว มีสิ่งดีเกิดขึ้นอย่างอี้แล้ว บ่ควรหื้อหายไป ข้าพระองค์จะบวช ขอพระราชทานอนุญาตหื้อบวชตวยเต๊อะ โพธิสัตว์เจ้าก็ออกเดินทางไปสู่ป่าหิมพานต์ เมื่อได้รับอนุญาตก็บวชเป๋นฤๅษี บำเพ็งบารมี ทรงได้อภิญญาสมาบัติ มีพรหมโลกเป๋นเบื้องหน้า จบ ศรัทธาญาติโยม เรื่องนี้ก็ได้คติสอนใจ๋ว่า เมื่อสิ่งดีๆ เกิดขึ้น หื้อถือเป๋นนิมิตหมายสร้างความดีความเจริญก้าวหน้าต่อไป จบ ศรัทธาญาติโยม วันพูก วันพูกวันก๋านนี่บ่มีเนาะ วันพูกเป๋นท่านสาธิต ธีรปัญโญ สถาบันธรรมาภิวัฒน์ สบเติ๋นแม่เมาะ วันพูกนี่บ่มี ก็คงจะมีวันฮือ วันฮือนี่เป๋นป๋าขอฝนวะ ศรัทธา เวียงป่าเป้านี่ตกดู ตะวานี่ เวียงป่าเป้าฝนตกจัดหนักตะวานี่นะ เอาละ อาตมาขอพักเต้าอี้ก่อน ฟั่งไหลหนีไปไหนเต๊อะเน่อ ญาติโยมเน่อ ขออนุญาตได้พักฉันน้ำกำเดียวก่อน ฟั่งไหลหนีไปไหนเตื้อ กำเดียวก้อยมาปะกั๋นเนาะ